สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงวัชราภรณ์ ตันทสุทธานนท์จากต้นกล้านิวส์วันนี้หนูจะมาพูดถึงเรื่องคาดหมายอากาศทั่วไป ตุลาคม สองห้าหกหก เดือนนี้เป็นช่วงเปลี่ยนอากาศจากฤดูฝนเข้าสู่ฤดูหนาว ช่วงต้นและกลางเดือนบริเวณประเทศไทย ตอนบนลักษณะอากาศจะแปรปรวน โดยมีฝนฟ้าคะนองในหลายพื้นที่ และมีอากาศหนาวเย็น ในตอนเช้าเป็นระยะระยะ โดยเฉพาะภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จากนั้นฝนจะลดลง และมีอากาศหนาวเย็นในตอนเช้า ส่วนภาคใต้จะมีฝนตกชุ่มหนาแน่น กับมีฝนตกหนักถึงหนักมาก บางแห่ง คลื่นลมทะเลอันดามันและอ่าวไทย มีกำลังแรงในบางบางช่วง มีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร เนื่องจากบริเวณความกดอากาศสูงจากประเทศจีน เริ่มแพร่ลงมาปกคลุมภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เป็นระยะระยะ ประกอบกับมรสุมตะวันออกตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมประเทศไทย จะเริ่มเปลี่ยนเป็นมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือ พัดปกคลุมแทน นอกจากนี้ จะมีร่องมรสุมพัดหรือผ่านบริเวณภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออกและภาคใต้ ตอนบนในบางช่วง สรุปเดือนนี้คาดว่าบริเวณฝนรวมทั่วทุกภาคจะน้อยกว่าภาคปกติประมาณร้อยละสิบส่วน ส่วนอุณหภูมิจะเฉลี่ยสูงกว่าค่าปกติ ข้อควรระวังมักจะมีหย่อมความกดอากาศต่ำกว่าต่ำกำลังแรง หรือพายุหมุนเขตร้อนเคลื่อนตัวบริเวณทะเลจีนใต้ ตอนล่าง และมีโอกาสสูงที่จะเคลื่อนผ่านเข้าใกล้ประเทศไทย ซึ่งจะทำให้ประเทศไทยมีฝนตกชุก เป็นบริเวณกลาง จึงขอให้ประชาชนและชาวเรือติดตามข่าวพยากรณ์อากาศและคำเตือนเรื่องพายุหมุนเขตร้อนจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิดไว้ด้วย ตอนนี้หนูขอตัวไปก่อนนะคะ ขอให้เพื่อนๆระวังตัวกันด้วยค่ะ